สวัสดีค่ะเชลนะคะจาก physioman clinic นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกล้ามเนื้อแกนกลางนะคะ กล้ามเนื้อแกนกลางเนี่ยคือกล้ามเนื้ออะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้าง วันนี้มาดูกันนะคะ ค่ะ กล้ามเนื้อแกนกลางนะคะ มีอยู่ 4 มัดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูทางฝั่งนี้นะคะ มัดแรกก็คือตัว transversus abdominis นะคะ ซึ่งมันเกาะอยู่ตรงบริเวณด้านหลัง ข้างแนวกระดูกสันหลังนะคะ อ้อมมาจนถึงกล้ามเนื้อด้านหน้าท้องเลย ซึ่งมันอยู่รอบลำตัวเลย อีกมัดหนึ่งก็คือตัว multifidus ก็คือตัวที่อยู่เป็นมัดเล็กๆ อยู่ระหว่างข้อกระดูกสันหลังแต่ละข้อนะคะ ตามรูปเลยนะคะ แล้วก็มัดที่ 3 ก็คือตัวไดอะแฟรมหรือว่ากล้ามเนื้อกระบังลมนั่นเองที่อยู่ตรงบริเวณใต้ชายโครงนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการหายใจ แล้วก็กล้ามเนื้อมัดสุดท้ายก็คือกล้ามเนื้อมัดด้านล่างนะคะ ตามรูปนะคะ ก็คือจะเป็นตัว pelvic floor ก็คือหรือว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนั่นเอง ส่วนวันนี้นะคะเรามา โฟกัสที่กล้ามเนื้อ 2 มัดแรกก่อนนะคะ ก็คือตัว transversus abdominis นะคะแล้วก็อีกมัดหนึ่งก็คือ multifidus ด้านหลังนั่นเอง มันสำคัญยังไงแล้วก็มีหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ เวลาที่มันทำงานหรือว่า action นะคะหดตัว มันจะช่วยทำให้ตัว multifidus เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวแนวกระดูกสันหลังนะคะ อยู่ใน normal curve ก็คือมีการแอนนิดนึงนะคะ ช่วย stabilize ตัวกระดูกสันหลังให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น ส่วนตัว transversus abdominis นะคะที่เกาะระหว่างที่เกาะอยู่ด้านหลังอ้อมมาจนถึงด้านหน้านะคะ เวลาที่มันหดตัวเนี่ยมันก็จะรัด รอบตัวเนี่ยให้มันมีความมั่นคงซึ่งเวลาที่มันทำงานพร้อมกันนะคะ มันก็จะทำให้ หลังเนี่ยมีความมั่นคง กระดูกสันหลังเนี่ยอยู่ในแนวปกตินะคะ แล้วก็ลดการทำงานของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ๆ ทั้งด้านหลังหรือว่ารอบลำตัวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยเกิดการบาดเจ็บ เหมือนเวลาที่เราเนี่ยมีการใส่ back support ที่หลายคนเคยเห็นคนที่ใส่ support ไว้ตรงนี้มันก็เหมือนกับมีการ support ตรงลำตัวไว้ตลอดเวลา แต่ว่าอันนี้จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อของเราเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย ในการเล่นกีฬา เช่น ไม่ว่าจะเป็นการยก weight หนักๆนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นการกีฬาพวกวิ่งว่ายน้ำหรือว่าปั่นจักรยานก็จะช่วยลดการบาดเจ็บที่จะเกิดกับกล้ามเนื้อบริเวณรอบลำตัวหรือว่าบริเวณหลัง ต่อมาเนี่ยจะเป็นการเพิ่มการทรงตัว ช่วยเพิ่มการทรงตัวให้มัน balance มากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดอาการปวดที่จะตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลัง ปวดข้อสะโพก ปวดข้อเข่าหรือว่าข้อเท้านั่นเอง ค่ะต่อมานะคะจะไปดูท่าออกกำลังนะคะ ว่ากล้ามเนื้อเจ้าแกนกลาง2มัดนี้เนี่ยมัน กระตุ้นยังไงได้บ้าง โฟกัสยังไงได้บ้าง แล้วก็ออกกำลังท่าไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ part แรกนะคะจะเป็นท่า basic ก่อนที่ทุกคนทำตามได้ง่ายๆนะคะ ส่วน part ถัดไปเนี่ยก็จะ มีท่าที่ advance มากขึ้นยากขึ้นให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มท่าออกกำลังของตัวกล้ามเนื้อแกนกลางมัดลึกนะคะ ก็คือตัว Transversus abdominis แล้วก็ตัว Multifidus กันนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ อันดับให้ทุกคนดูนะคะว่าหลังตัวเองมันแอ่นไหม ถ้าแอ่นก็คือพยายามให้หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่วท้องให้สุดนะคะ ให้ทุกคนคลำบริเวณตรงข้างกระดูกด้านหน้าตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะคะ คลำดูมันจะรู้สึกว่าเกร็งตัวขึ้นมา อันนี้คือตัวกล้ามเนื้อแกนกลางมัดลึกนะคะ แล้วก็ให้เกร็งท้องค้างไว้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อย ลองใหม่นะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่วท้องให้สุดนะคะ ให้หลังแนบไปกับพื้น แล้วก็คลำตรงนี้แล้วเกร็งไว้ 1 2 3 4 5 ปล่อยค่ะ อันนี้ง่ายๆนะคะ ต่อมาจะเริ่ม advance ขึ้นนะคะ โดยการที่หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่วท้องให้สุด แล้วก็ยกก้นขึ้นมา เกร็งก้นไว้นะคะ แล้วก็คลำตรงนี้ไว้ตลอดนะคะ ข้างๆกระดูกด้านหน้าตรงนี้ ก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อยังเกร็งตัวขึ้นมาอยู่ อันนี้ก็คือยังกล้ามเนื้อแกนกลางยังทำงานอยู่ แล้วก็เกร็งก้นด้วย เกร็งไว้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยค่ะ โอเค หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่วท้องให้สุดนะคะ เกร็งก้นขึ้นมายกขึ้นมาไว้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อยลง โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเริ่มทำได้แล้วอาจจะเริ่มเป็นขาเดียวนะคะ ก็คือให้หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่วท้องให้สุดเกร็งหน้าท้องไว้ โอเค เรายกขึ้นมาแล้วค่อยๆเตะขาขึ้นมาอย่างนี้ เอามือช่วยกดลงได้นะคะ เกร็งก้นขวาไว้ แล้วก็ค่อยๆลง ประมาณนี้นะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่วท้องให้สุดนะคะ เกร็งก้น แล้วเตะขึ้นมา 1 2 3 4 5 แล้วก็ ลง โอเค ตอนขึ้นก็พยายามรักษาระดับเชิงกรานไว้นะคะ โอเค หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่วให้สุด ตอนขึ้นเกร็งก้นไว้ แล้วก็ นี้พยายามรักษาระดับเชิงกรานไม่ให้มันบิด อย่างนี้ เกร็งไว้นะคะ โอเค แล้วก็ลงค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครทำท่าเมื่อกี้ได้แล้วนะคะ ลองท่าที่ยากขึ้นถัดมานะคะ ให้นอนลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ชูแขนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ชูขาขึ้นมาตั้งฉาก เข่าตั้งฉากอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าท่าเดดบักนะคะ ก็คือให้หายใจเข้าท้องป่องเหมือนเดิม หายใจออกเขม่วท้องให้หลังแนบไปกับเตียงนะคะ หรือว่าพื้น แล้วก็ค่อยๆไขว้แขนกับขาเหยียดไป โดยที่เกร็งท้องไว้ตลอด ช้าๆนะคะ แล้วก็กลับมา โอเค หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่าท้องไว้นะคะ ให้แนบไว้แล้วก็ไขว้ไปอีกข้างหนึ่ง โอเค แล้วก็กลับมาอย่างนี้นะคะ ทำสลับกันแบบนี้นะคะ ข้างละ 5 ทีรวมเป็น 10 ครั้งนะคะ ค่ะ ต่อมาก็คือท่าแพลงนะคะ เป็นท่าที่หลายๆคนอาจจะเคยทำแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้วิธีโฟกัสที่ถูกต้องหรือว่าทำยังไงให้มันโดนตัวกล้ามเนื้อแกนกลางมัดลึกนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้ก็คือให้ ตั้งศอกมาอย่างนี้นะคะ ให้ระดับตรงศอกเนี่ยตรงกับตรงข้อไหล่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตั้งฉากไว้ ชันเท้าขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครก้นโด่งเกินไปเนี่ยก็จะไม่โดนตัวกล้ามเนื้อแกนกลางนะคะ ก็คือให้พยายามเอาลงมาให้ตัวเป็นแนวตรงนะคะ แล้วก็เกร็งไว้ โอเค ให้นิ่งที่สุดนะคะ เกร็งท้องไว้ตลอดนะคะ นี้หรือว่าถ้ายากไปนะคะ บางคนอาจจะเริ่มด้วยการที่ตั้งเข่าขึ้นมา ผู้หญิงตั้งเข่าขึ้นมาแล้วก็เกร็งให้ตัวเป็นแนวตรง ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เมื่อกี้เป็นแพลงตรงๆแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นแพลงด้านข้างนะคะ หรือที่เรียกว่า side plank นะคะ ก็ให้ทุกคนตะแคงตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ศอกก็คือตั้งตรงกับตรงข้อไหล่นะคะ แล้วก็ยันตัวขึ้นมาเป็นแนวตรง ประมาณนี้นะคะ แขน อย่างนี้ไว้ ตัวไม่ให้เอ็นไปมานะคะ พยายามตั้งให้ตรง แล้วก็เกร็งตรงแกนกลางลำตัวไว้ เขม่าท้อง โอเค ค้างไว้นะคะ โอเค ประมาณ 30 วินาทีนะคะ หรือว่าใครรู้สึกว่ามันยากเกินไปนะคะ ก็ลองงอเข่าขึ้นมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็ดันตัวขึ้นมา นี่ก็จะง่ายขึ้น ท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือ Bird Dog นะคะ ให้ทุกคนค่ะ ตั้งคานขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกร็งท้องนะคะ แล้วก็ทำหลังให้เป็นแนวตรงไม่โก่งไปหรือว่าไม่แอนเกินไปนะคะ เป็นแนวตรงประมาณนี้ เกร็งท้องไว้ แล้วก็ค่อยๆยกแขนกับขาไขว้กันขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ลง แล้วก็สลับข้างนะคะ เกร็งตัวแนวตรง แล้วก็ลง ประมาณนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ 5 ท่าง่ายๆนะคะ แล้วก็ทุกคนลองไปปรับใช้แล้วก็ modify ท่าที่ง่ายลงมาตามที่ทุกคนไหวเลยนะคะ ให้ทุกคนทุกท่าเลยเนี่ย ให้ลองโฟกัสตรงมัดลึกก็คือให้พยายามหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกเขม่าท้องและเกร็งท้องไว้ อันนั้นคือมัดลึกนะคะที่สำคัญเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนทำได้เนี่ย ก็จะช่วยลดอาการบาดเจ็บที่จะตามมาเวลาที่ทุกคนไปออกกำลังกายได้นะคะ โอเค ไปลองดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ